สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอลิสาเจริญดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มาจากโรงเรียนนิคมพัฒนาสิบ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรันสาวา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนนิคมพัฒนา สิบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรูไซนี เจ๊บอซู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนนิคมพัฒนาสิบ
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูกอมจากน้ำมันหอมระเหยของพืชสมุนไพรจากใบเตย ดาหลา และตะไคร้หอม
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันผู้บริโภคมีความนิยมในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากสมุนไพร เพราะนอกจากจะปลอดภัยแล้วยังมีคุณประโยชน์ในด้านต่างๆ ลูกอมที่มีส่วนผสมจากน้ำมันหอมระเหย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจและสามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ได้ จากการศึกษาพบว่าพืชสมุนไพรในท้องถิ่นหลายชนิดมีกลิ่นหอม เช่น ตะไคร้ ใบเตย และดอกดาหลา ซึ่งสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย และนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตลูกอม ดังนั้นโครงงานนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูกอมที่มีผสมผสานน้ำมันหอมระเหยจากดอกดาหลา ใบเตย และตะไคร้หอม เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริม และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสมุนไพรด้วย วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรในท้องถิ่น สอง เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูกอมที่มีกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหย สาม เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ลูกอมที่พัฒนา
สมมติฐานของโครงงาน น้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรในท้องถิ่น สามารถนำมาใช้ผลิตลูกอมที่ให้กลิ่นหอม สดชื่น และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ขอบเขตของโครงงาน ศึกษาเฉพาะพืชสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่น เช่น ตะไคร้หอม ใบเตย และดอกดาหลา ทำการสกัดน้ำมันหอมระเหย เพื่อใช้ในการผลิตลูกอม ทดสอบและเก็บข้อมูลความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่างภายในโรงเรียน ตัวแปรในการทดลอง ตัวแปรต้นคือ ชนิดพืชสมุนไพรที่ใช้สกัดกลิ่น ตัวแปรตามคือ กลิ่น และระดับความพึงพอใจของลูกอม ตัวแปรควบคุมคือ ปริมาณวัตถุดิบ วิธีการผลิต และปริมาณน้ำตาล ผลสรุปการศึกษา จากการดำเนินโครงงานเรื่อง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูกอมจากน้ำมันหอมระเหยของพืชสมุนไพรในท้องถิ่นจากใบเตย ดาหลา และตะไคร้หอม พบว่า หนึ่ง สามารถสกัดน้ำมันหอมระเหยจากดาหลา ใบเตย และตะไคร้หอมได้สำเร็จ โดยใช้วิธีการกลั่นด้วยไอน้ำ สอง น้ำมันหอมระเหยสามารถแต่งกลิ่นในผลิตภัณฑ์ลูกอมได้ดี โดยไม่ต้องใช้สารเคมีแต่งกลิ่นเพิ่มเติม และช่วยเพิ่มความน่าสนใจในผลิตภัณฑ์มากขึ้น สาม ลูกอมที่พัฒนาขึ้นจากพืชสมุนไพรในแต่ละชนิดมีลักษณะเนื้อแข็ง กลิ่นหอม และมีรสชาติน่ารับประทาน สี่ ผลประเมินความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน ยี่สิบ คน พบว่าลูกอมสูตรตะไคร้หอมได้รับความนิยมมากที่สุด รองลงมาคือใบเตยและดาหลาตามระดับ ห้า จากโครงงานแสดงให้เห็นว่าพืชสมุนไพรในท้องถิ่นสามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้น ซึ่งเป็นแนวทางที่ช่วยส่งเสริมการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างยั่งยืน และเป็นประโยชน์ทั้งด้านสุขภาพและเศรษฐกิจอีกด้วย
วิธีการจัดทำโครงงานการกลั่นด้วยไอน้ำ คือกระบวนการใช้ไอน้ำผ่านวัตถุดิบเพื่อนำพาน้ำมันหอมระเหยที่ระเหยได้ออกจากพืชแล้วควบแน่นเป็นของเหลวในรูปของน้ำมันหอมระเหยกับน้ำ จากนั้นแยกชั้นน้ำมันออกมา หนึ่ง วัตถุดิบพืชสดหรือแห้ง เช่น ใบตะไคร้หอม ใบเตย และดอกดาหลา สอง น้ำสะอาดสำหรับต้มน้ำ ขั้นตอนการทำลูกอมสมุนไพร หนึ่ง เปิดไฟแล้วเติมน้ำมันหอมระเหย หรือน้ำสกัดสมุนไพร สอง คนให้เข้ากัน แล้วหยอดลงพิมพ์หรือบนกระดาษไข สาม ปล่อยให้เย็นจนแข็งตัว สี่ บรรจุใส่กระดาษไขหรือภาชนะปิดสนิท จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ